สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ มื้อนี้มาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับวันเสาร์ที่ 27 สิงหาคม พ.ศ. 2565 หากว่ามีข่าวสารหยังในแวดวงของหมอลำ ที่สิได้มานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้อง ได้รับชมรับฟังกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิมานำเสนอเรื่องของวงหมอลำน้องใหม่ หากว่าที่เป็นที่น่าจับตา นั่นก็คือวงหมอลำอีสานนิวเจนเนาะพี่น้อง ของเฮียหน่อย ซึ่งก็คือแปลกตาออกไป ปกติเฮาสิเห็นศิลปินหมอลำออกมาทำวงหมอลำ แต่ว่านี่เพิ่นเป็นนักธุรกิจเนาะพี่น้อง เป็นนักธุรกิจ ซึ่งมีจิตใจชื่นชอบเรื่องของหมอลำ จนได้ว่ามาเฮ็ดวงหมอลำ ก่อนหน้านี้เส้นทางของเฮียหน่อย หลายๆ คนก็คงสิทราบแล้วว่าตอนแรกนี่เพิ่นกะหากว่ามาจับมือกันกับแม่นกน้อยอุไรพร ซึ่งที่ว่าเป็นช่วงของวงเสียงอีสาน หากว่ากำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ สิยุบหรือบ่ยุบ สิขายหรือบ่ขาย เพราะว่าแม่นกน้อยเองก็ได้รับผลกระทบจากวิกฤตหลายๆ อย่างเนาะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นอาการเจ็บป่วยไข้ของไอ้พ่อหลอด ซึ่งเป็นสามีเพิ่นก็ดี หรือว่าเรื่องปัญหาธุรกิจด้านการเงิน จนหากว่าหมอลำเสียงอีสานนี่แทบสิยุบวงไปเลยทีเดียวก็ว่าได้เนาะพี่น้อง แล้ววงเสียงอีสานเกิดอีหยังขึ้นเนาะพี่น้อง ก็คือแม่นกน้อยมีปัญหาด้านการเงิน แล้วเฮาก็สิเห็นว่าตั้งแต่กี้หมอลำเสียงอีสานนี่บ่แม่นหมอลำคณะน้อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ แอดมินกล้าเว้าได้เลยว่าเสียงอีสานสมัยตั้งแต่กี้ คือหมอลำหมู่ทำนองขอนแก่นที่เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ หากว่ามีบุคลากรในวงนี่เป็นจำนวนมาก เกือบจะ 400 ชีวิตเนาะพี่น้อง หมอลำเสียงอีสานพอได้รับผลกระทบจากหลายๆ ด้านเนาะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นโควิดก็ดี การเงินก็ดี อาการเจ็บไข้ของพ่อหลอดก็ดี เฮาจั่งได้เห็นข่าวของที่ว่าบรรดาศิลปินบุคลากรในวงเสียงอีสาน ได้ทยอยออกจากวงไปเป็นจำนวนมากเนาะพี่น้อง หากว่าสายเลือดเก่าเนี่ยแทบสิบ่เหลือติดวงเลยก็ว่าได้ บ่ว่าสิเป็นคณะตลก ซึ่งตั้งแต่กี้เสียงอีสานก็ได้ขึ้นชื่อว่า ตลกของเพิ่นนี่คือว่าโด่งดัง เฮ็ดซีดงซีดีขายนี่แทบสิว่าบ่ทันเลยทีเดียว บางส่วนก็ได้ล้มหายตายจาก บางส่วนก็ได้ รับผลกระทบก็ได้ออกจากวงลงไปอยู่หม่องหั้นหม่องนี้ คือจั่งพ่อแหลม ของเฮานี่ก็ได้ไปอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่ว่านี่ก็บ่ใช่ประเด็นพี่น้อง ประเด็นมันอยู่ตรงใด ประเด็นหลังจากที่แม่นกน้อยได้รับผลกระทบ ก็จนว่าสิยุบวง ซึ่งก็ได้มีนักธุรกิจหนุ่ม ว่าไฟแรงเนาะพี่น้อง นั่นก็คือเฮียหน่อย ได้เข้ามาคล้ายๆกับว่า มาเป็นหุ้นส่วนซะ ให้ใช้คำว่าหุ้นส่วน เพราะว่าเพิ่นได้นำทุนจำนวนมากเด้อพี่น้อง หลายล้านอยู่ ได้มาอุ้มชูวงเสียงอีสาน ช่วงนั้น ก็เฮาก็จับตากันว่า เจ้าของวงที่แท้จริง เป็นเฮียหน่อยบ่ หรือว่า แม่นกน้อยนี่เป็นแค่คนดูแลวง หรือว่าขายชื่อเสียงของแม่นกน้อยบ่ ก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์กัน แต่ว่าหลังจากที่ร่วมงานกัน ได้บ่ทันได้โดนเนาะพี่น้อง ก็มีกระแสดราม่าอีกแล้ว คือว่าเฮียหน่อยกับแม่นกน้อย ก็ได้มีปัญหากัน ว่าค่อนข้างสิรุนแรง อาจสิเป็นเรื่องของการบริหารเนาะพี่น้องเนาะ คนใหม่ คนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่า การบริหารจัดการวง ก็อาจสิเกิดปัญหา เพราะว่ามันก็บ่เป็นที่เด่นชัด ผู้หนึ่งเป็นผู้ลงทุน อีกผู้หนึ่งก็เป็นเจ้าของวง มันก็เลยสิเกิดปัญหาด้านการบริหาร อำนาจของไผของมัน ก็เลยได้แยกย้ายกัน แล้วก็เฮียหน่อยก็ได้ไป หางว่า ไปบริหารหรือว่าไปซอยบริหาร เพราะว่าเพิ่นเป็นคนรุ่นใหม่ ได้ไปทำการไลฟ์สด อีหยังประมาณนี้กับหลายๆวง บ่ว่าสิเป็นรัตนศิลป์ก็ดี หนูพานวิเศษศิลป์ก็ดี และก็หลายๆวง จนว่าเฮียหน่อย ได้คงสิได้ศึกษาด้านการทำวงมาระยะหนึ่ง แล้วก็บวกกับเจ้าของก็ เป็นคนที่ว่ามีทุนมีฮอนหลายอยู่ ว่าเป็นนักธุรกิจที่มีทุนทรัพย์หลายมั่นคง ก็เลยได้มาก่อตั้งอีสานนิวเจนขึ้นนี่ล่ะพี่น้อง ตอนแรกๆแอดมินเองก็งงอยู่ว่า เอ้า อีสานนิวเจนสิเปิดฤดูกาล ในเร็วๆนี้ แต่ว่า งานก็เริ่มรับแล้ว แต่ว่าศิลปินในวง ก็คือจั่งบ่มองบ่เห็นว่าผู้ใดสิเป็นหมอร้องหมอลำ ว่ามืออาชีพ เพราะว่าการสิเป็นหมอลำนี่มันบ่แม่นเรื่องธรรมดาเด้พี่น้อง มันต้องเป๊ะกลอนเป๊ะเนื้ออีหลี ส่ำถ้าเป็นวาไรตี้ ถ้าเป็นร้องเพลงซื่อๆนี่ ก็คือสิ หาบ่ยากสำหรับบุคลากรแต่ว่าถ้าเป็นหมอลำเนาะพี่น้องบ่แม่นว่าสิมาฝึกกันเดือน2เดือนแล้วมันสิลำได้เลย ถึงลำได้แล้วเจ้าสิตีบทแตกบ่คนสิ ให้ความนิยมชมชอบบ่ ปัญหามันหลากหลายเด้อหมอลำนี่ บ่แม่นว่าฝึกกันง่ายๆพี่น้อง ลำจนว่าสอดแจ้งบทผู้นั้นผู้นี้ ผมก็เลยมองบ่ทันเห็นว่าผู้ใดสิเป็นศิลปินหมอลำที่มา รับงานแสดงแล้วจังซี่ไผสิเป็นศิลปินหมอลำให้เพิ่นคือจังมีแต่คนรุ่นใหม่ คือคนรุ่นใหม่ก็มีแต่ไปดึงมาจากวงนั้นแน่วงนี้แน่ ก็ได้แต่วัยรุ่นหน้าตา ดีๆมาอยู่ก็จริงแต่ว่าการร้องการลำก็ยังบ่ทันเก่ง จนว่ามาถึงช่วงที่ว่าบ่ทันโดนมานี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้มีบรรดาศิลปิน หลายๆคนทั้งว่าที่มีชื่อเสียงทั้งว่าเป็นหมอลำเก่าหมอลำแก่มานี่หลายคน ก็ได้ไปขึ้นกับอีสานนิวเจน ซึ่งส่วนใหญ่เองก็เป็นศิลปินที่มาจากวงขวัญใจแฟนๆ ของน้องแม่นจักรพันธ์ จนว่าเกิดปัญหาดราม่าแฟนคลับ ของทางขวัญใจแฟนๆนี่ก็ได้ออกมาดราม่า ว่า อีสานนิวเจน เอาเงินฟาดหัวศิลปินดูดศิลปินไปอยู่วง หังว่าแทบสิเบิดคณะ บ่ว่าสิเป็น ไผแน่ล่ะดาวไล่หมายเลขหนึ่งเนตรนภาพญาแล่บ่นุกเกอร์บ่ ไผแน่อีกหลากหลายคน จนว่าหมอลำอีสานนิวเจนนี่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว สามารถรับงานได้แอดมินเชื่อว่ารับงานได้เลย แล้วก็ มีตั้งแต่ผู้มีประสบการณ์สูงๆเนาะพี่น้อง นี่ก็คือ บทที่ว่ามีดหมอแค้นแฟนหมอลำได้พากันวิพากษ์วิจารณ์กัน แต่ว่าอยากให้พี่น้องคิดเบิ่ง เนาะพี่น้องศิลปินหมอลำ ก็คือคนธรรมดานี่แหละพี่น้อง คือพนักงานบริษัทผมมองว่าคือพนักงานบริษัท ถ้าบริษัทนี้ ไปบ่ไหวหรือว่ามีแนวโน้มงานบ่หลาย ก็ต้องมีการที่ว่าไปหาสมัครงานใหม่ เนาะพี่น้องมีการไปสมัครงานใหม่เพื่อหยัง เพื่อทุกคนสิได้มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวของแต่ละคน นี่คือหลักๆเลย คืออยากให้พี่น้องมองในเรื่องความเป็นจริง มองของเรื่อง ความเป็นจริงของสังคมของการใช้ชีวิตของคนธรรมดา คนเฮาถ้าขาดเงินไป มันกระทบเบิดผัวเมียก็ยังผิดกันเนาะพี่น้องเอาฮักหอมกันอยู่ดีๆพอเงินค้ำบ่มีใส่เงินค้ำขาดถุงเท่านั้นแหละ ผัวเมียสิมักสิทะเลาะกัน นี่ก็คือเรื่องธรรมดาเลยทุกคนต้องมองถึงปากท้อง แต่ว่าก็มีข่าวแว่วๆมาว่า เฮียหน่อย สมมุติว่าศิลปินวงนี้ได้รับค่าจ้าง700เฮียหน่อยเพิ่นให้พันกว่า แต่ว่าย้อนหยังก็ย้อนว่าหนึ่งล่ะเพิ่นเป็นวงเปิดใหม่ เพิ่นล่ะก็สิรับงานแล้วแต่ว่าศิลปินในวงบ่ทันมี เพิ่นมีเงิน เพิ่นมีเงินเพิ่นบ่มีพื้นฐานในวงการหมอลำบ่ได้เป็นว่าเป็นหมอลำเก่าหมอลำแก่พอสิได้ว่า ฮู้จักกับคนนั้นคนนี้ศิลปินคนนั้นคนนี้อันนั้นก็ลูกอันนี้ก็หลานก็สิได้ดึงมาซอยจังซี่มันบ่แม่นบัดนี้เพิ่นเป็นนักธุรกิจ เพิ่นมีข้อเด่นก็คือเรื่องเงิน เพิ่นก็เอาตรงนี้ล่ะเป็นอาวุธ เนาะพี่น้องในการที่ว่าหาศิลปินมา ก็ถ้ามองกันตรงๆก็คือ มันเป็นเรื่องธรรมดา ของทุกวงการ บ่ว่าสิเป็นดารา ตามจอแก้ว ตามทีวีก็สร้างก็สิเห็นว่ามีการย้ายมีการซื้อโตกัน ไปอยู่วงไปอยู่ช่องนั่นช่องนี้ ทุกอย่างมันคือธุรกิจพี่น้อง วงการหมอลำก็คือกัน เนาะ นี่แหละก็เลยมาเว้ามาจากันเรื่องนี้ล่ะ บัดที่นี่ศิลปินที่ลงไปก็ได้รับผลกระทบ บรรดา FC บรรดานี่ที่คณะเก่าก็ว่าเขาเอาเงินฟาดหัวก็ไปเนาะ หรือว่าคือบ่เลตนน้องเลตนนุงใส่ว่าสิอยู่นำกัน มันก็เป็นอีก มุมมองหนึ่งของแต่ละคนแต่ว่าสำหรับแอดมินวานเป็นเรื่องธรรมดาเหลือเกิน สำหรับทุกวงการนั่นแหละ บ่ว่าตั้งแต่หมอลำ ดารา นักเตะฟุตบอลอิหยังเป็นจังซี่เบิดคู่มือพี่น้อง สิให้คำว่าเหลือโตนคำว่าเห็นใจมันก็เห็นใจอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็มีครอบครัวมีลูกมีเต้ามีพ่อมีแม่ มีงวดรถมีค่าบ้าน หลายๆสิ่งอาจสิมีหนี้สินด้วยซ้ำบางคน คำว่าฮักก็ฮักคำว่า คือว่าเอาตัวรอดมันก็ต้องเอาตัวรอดเนาะพี่น้องหวังว่าทุกคนคงสิเข้าใจศิลปินหมอลำแน่ แล้วก็เห็นใจ เฮียหน่อยนำ ก็เข้าใจอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้แล้วก็ล่าสุดนี้ เพิ่นก็ได้ทุ่มเงินเนาะพี่น้อง ทุ่มเงินทั้งว่าสร้างอาณาจักรอีสานนิวเจน ขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นเนาะพี่น้อง บนเนื้อที่ 30 ไร่ โอ้ ใหญ่เติบเด้ ทั้งว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบครบวงจร บ้านพัก ที่พักบุคลากรในวง แล้วก็บ่ว่าสิเป็นสถานที่ซ้อมเนาะ ที่จอดรถจอดลา ทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นสิเฮ็ดให้ครบวงจร ก็ถือว่าขอยกย่องว่าเพิ่นเป็นคนที่มีศักยภาพด้านการเงิน ตรงนี้ต้องยอมรับ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็คือ ไอ้อีสานนิวเจนสิไปในทิศทางใด สิฮอตสิปัง สิสมหวังบ่ สิไปได้บ่ ก็ขึ้นอยู่กับแรงเชียร์แรงใจของพี่น้องเนาะพี่น้อง ถ้าคนให้การสนับสนุนหลาย วงก็ไปรอดแค่นั้นล่ะ ถ้าพี่น้องเบิ่งแล้วก็บ่มักบ่หยัง มันก็ไปบ่ได้ มันมีแค่นั้น ทุกสิ่งทุกอย่างธุรกิจมันมีแค่นั้น คนซื้อก็อยู่รอด คนบ่ซื้อก็จบเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็อยากให้พี่น้องเข้าไปเป็นกำลังแรงใจให้กับวงหมอลำน้องใหม่นำคือกัน ซอยกันไป ซอยสืบสานกันไปเนาะพี่น้อง หวังว่าพี่น้องสิได้เห็นอีหยังแปลกๆ ในวงอีสานนิวเจนอย่างแน่นอน ว่ามันสิสมกับชื่อบ่ คำว่าอีสานนิวเจนก็คืออีสานรูปแบบใหม่แหมพี่น้อง คือว่าวงหมอลำรูปแบบใหม่ เฮาสิได้เห็นหยังเปลี่ยนแปลงไปจากสิ่งที่เฮาเคยเห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะ เอา หวังว่าจั่งซั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ฮักไผเชียร์ไผก็เชียร์ไป บ่มักไผก็เลื่อนผ่าน อย่าไปคอมเมนต์ อย่าไปหยังให้กับศิลปินวงการหมอลำของเฮา ทุกคนต่างมีหัวจิตหัวใจ สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้บรรดา FC มิตรหมอแคนแฟนหมอลำคนอีสานเฮา จงมีสุขภาพที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้แอดมินขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ